จบม สี่ แล้วทุกคน
เย่
ตัวจบแต่ใจไม่จบ
แต่แต่ใจอยู่บันทึกการอ่าน
ปีหน้าใจเราก็จะยังอยู่ม สี่ นะทุกคน
<laughs> แกบันทึกการอ่านนะถามความรู้สึกตอนจบม สี่ นะครับ
ดีใจจังเลยค่ะ
สงสัยไหมทำไมช่องกูหายลงคลิปไปสามอาทิตย์
ทำไม
เพราะว่ามีเวลาเรียนแค่สี่อาทิตย์เอง
มันไม่เห็นมีเฉลยใน Google
อย่าเกา มึงไม่ดูสภาพหน้ากูหลังสอบเสร็จบ้างเลยจ้ะโอ้ย
ขอความรู้สึกในการเรียนสี่อาทิตย์และสอบหน่อยครับ <laughs>
ดูที่หน้าจะรู้คำตอบ นี่นี่ขนาดสอบเสร็จนะกรรมกูก็ยังไม่จบ บุญมีแต่กรรมบาง
อะไรเนี่ย
ข้อสอบท
อ๋อ มึงยังไม่ลอกเหรอข้อสุดท้ายเองแป๊บเดียว
เหลือข้อสุดท้ายไม่เหลือ มึงกูมีท่องไทยอีก
เออท่องไทยอะนานอยู่ มึงจำได้ยัง ส่งส่งส่ง มีกอง มีกองอย่างงี้ เอามา
โอ้จอ
นี่คือสภาพของ เพื่อน จบม สี่ แล้วงานยังค้างอยู่เลย
สอบเสร็จแล้วค่ะ
วิตามินวอเตอร์เพื่อสุขภาพ
จบม สี่ แล้ว
เอ้ยจบม สี่ แล้วทุกคน
กูจะโฟกัสใครดี
เขาเป็นหวัดทุกคนในคลิปได้ยินเสียงเป็นหวัดของเขาไหม
ไม่
ไม่ได้ยินเหรอ
เป็นหมัด
ไหนหมัด แบบไม่ได้สวัสดีค่ะเข้าพบกับรายการ
เราจะไม่ได้อยู่ห้องนี้แล้วหนึ่งสองสี่เราจะเป็นหนึ่งสองห้า
ไม่ได้เอากล้องมาเลย ชมคณานกคน อึงมี
เรียบร้อยแล้วเออเสร็จเลยเหรอ อ่ะจบแล้วอ่ะ
ไอจีค่ะ
เอาลาว
ไอจีอีกรอบ อีกรอบ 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 อีกรอบ
คืออันนี้เป็นการแบ่งแยกชนชั้นนะครับ ระหว่างคนที่ทำงานไม่เสร็จกับคนที่ทำงานเสร็จแล้ว อ๋อกำลังจะเสร็จ อยากรู้ว่าบันทึกบันทึกอาหารนี่ทำกี่เรื่องนะสี่สิบสี่สิบเอ๊ะเจ็ดสิบสี่ป่ะ
เจ็ดสิบสี่
ถามว่าครูได้ตรวจไหม
ครูให้เปิดสามที นี่คือถ่าย vlog เหรอหรือว่าไงกลับจากสแกล่าหรือยัง
ยัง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 
Very good.
เฮ้ยเราไม่ได้ลงคลิปไปสามอาทิตย์เลยนะเว้ย มันใช้ห้องเขาแล้วมันลบให้เขาด้วย ลบไม่ออกอ่ะ
ไม่ ก็เราเห็นนิดเดียวไง
เออ แล้วตรงเนี้ย
นี่ยังยังยังนี่มียังมียังมีพันธะอยู่
พันธะบันทึกการอ่านโบไปแชร์รูปเหลือสีลุงด้วย
ไม่
หมาเหรอ
ไม่แมสเท่าครูแบงค์สีพาสเทลเลย
ครูแบงค์สีพาสเทลอ่ะ
คนทำ
คนทำคือเราเอง
แหวะ
เอ้า
แต่เขาเป็นคนทุกคนฟังเราเป็นคนเขียนตัวหนังสือเอง
สำหรับใครไม่เห็นภาพแล้วหนูก็แปะให้
แล้วคลิปนี้จะลง เอ็ม โอ สอง เอ็น หรือเปล่า
ลง
พูดจริงหรือเปล่า
ลง
ชาตินี้จะได้ลงไหมหรือว่าจะลงชาติหน้าอะไรวะ
ลงต้องไป สแกล่าให้จบก่อน
หรือว่าต้องรอเกิดอีกสามชาติถึงจะได้
ว้าวคะแนนกูเองคะแนนมึงไม่ใช่หรอกโบ
ดู Are you feeling down รู้สึกดาวแบบนี้ทำยังไงให้ดีขึ้นอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะจอมันจะเครียดพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้
อือฮึ
ก็เราสองคนนะบนนะเออใช่เขียนสิ่งที่จะต้องทำลงในกระดาษเพราะว่ากระดาษของประเทศไทยน่าจะหมดไปกับการทำของแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปทำอะไรที่เราชอบก็กินชมพู่แล้วกันนะ ต่อไป ออกกำลังกายให้ร่างกายสดชื่น
เข้าห้อง
ทุกคนเราขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยขอขอขายของก่อนได้ไหมอ่ะ
อืม
ขอขายของก่อนได้ไหมอ่ะนะคะเป็นอัลบั้มของทีมแมนดาวค่ะทุกคน
อัลบั้มนี้นะคะเป็นอัลบั้มที่เพลงหมด
เธออย่าเพิ่งเพลงหมดไอ จี เพลงน่ารักมาก
ของเราอย่านะ
Friend Zone
No brother zone you know.
อ๋อว้าวพี่น้องยูโนพี่น้อง
ไป
สิบสาม